สวัสดีครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชม พืชเศรษฐกิจอีกตัวนะครับ ก็สามารถที่จะปลูก เอาไว้จำหน่ายได้นะครับ พืชตัวนี้ ก็ มีผู้ปลูกน้อยนะครับ แต่ตลาดต้องการเยอะ นี่ครับ จะพาเพื่อนๆมาชมครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือ เสาวรสครับ นี่ครับเป็นเสาวรสซึ่งก็ ปลูกไม่ยากนะครับเพื่อนๆครับ เป็นพืช เถาเลื้อยนะครับ เป็นพืชเถาเลื้อยก็ จะเลื้อยเป็นย่านเหมือนกับ ต้นตำลึงนั่นแหละครับ นี่ครับของลุงบุญก็ เริ่ม ติดดอกออกลูกเลยนะครับ เริ่มติดดอก เขาจะมีดอกเยอะนะครับ เกือบจะทุกข้อ ของ เถาของเขานะครับ เขาก็เป็นไม้ เลื้อยไม้เถาวัลย์นะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวนะครับ ตลาดก็ต้องการเยอะนะครับ ปลูกก็ไม่ยากนะครับ ปลูกไม่ยากดูแลก็ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ มักจะไม่มีศัตรูพืช เข้ามาทำ อันตราย แก่เขานะครับ จะมีก็ แค่มดแดงครับ แต่ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรต่อ เสาวรสนะครับ นี่ครับของลุงบุญก็ ติดดอก ออกลูกเยอะเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อย่านเขาเริ่มแก่นะครับ ก็จะมีดอก ออกมา ทุกช่อนะทุกข้อดอก ทุกข้อต้นนะครับ ทุกข้อต้นเลยนะครับ นี่ครับเป็นข้อต้นแบบนี้นะครับ ทุกข้อนะครับที่มีก้านใบขึ้นมานะครับ ก็จะ มี ช่อดอกออกมานะครับโน่นครับเห็นไหมครับ มีช่อดอกออกมาเต็มเลยนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ออกลูกได้ เยอะจริงๆนะครับ ตลาดก็ต้องการมากนะครับ เพราะว่าเป็น คล้ายๆกับเป็นพืชสมุนไพรจำพวกรักษาสุขภาพนะครับ พวกรัก ที่ต้องการ ดูแลสุขภาพครับ เพื่อนๆที่ต้องการดูแลสุขภาพก็มักจะ ทานกันนะครับ เป็นน้ำเสาวรส น้ำปั่นเสาวรสหรือว่า ต้องการป้องกันท้องผูก ก็ เสาวรสก็สามารถที่จะใช้ ในการระบาย อ่อนๆนะครับ มีวิตามินซีเยอะนะครับ ลด หรือว่าป้องกันอาการเป็นหวัดได้ดีนะครับ เสาวรสเขาก็จะมักจะมี อยู่สองสายพันธุ์นะครับอยู่สองสีนะครับ ก็จะมีสีที่ลุงบุญเห็นนะครับจะมีสีเขียวกับ สีม่วงๆนะครับ จะมีสีเขียวสีม่วงๆของลุงบุญก็เป็นสีเขียวนะครับ การเพาะปลูกก็ ใช้เมล็ดนะครับใช้เมล็ด นี่ครับ เป็นลูกของเขานะครับ เขาก็จะเลื้อย ขึ้น ตาม กิ่งหรือตามร้านที่เราทำเอาไว้นะครับ ก็เป็นไม้เถาเลื้อยนะครับ ก็การเพาะปลูกก็ใช้เมล็ด จาก ลูกของเขาเนี่ยแหละครับเดี๋ยวลุงบุญจะ สละลูกนี้นะครับจะสละลูกนี้เพื่อผ่าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ลุงบุญไม่มีลูกสุกนะครับวันนี้ เดี๋ยวลุงบุญจะผ่าให้เพื่อนๆได้ดู ข้างในนะครับ ว่าเขาจะเป็นอย่างไร แล้วจะเอา ส่วนไหน เป็นส่วนที่ ใช้เพาะขยายพันธุ์ ลูกนี้เขายัง ไม่สุกนะครับยังไม่สุก แต่จะแก่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวลุงบุญจะผ่าให้ดูนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆไว้นะครับปลูกไว้นะครับ จำหน่ายได้ดีนะครับ ตามท้องตลาดตามร้านที่ขายน้ำปั่นนะครับ ตามร้านที่ขายน้ำปั่นจะต้องการมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบัน ก็จะมีเพื่อนๆ FC นะครับที่รักสุขภาพกัน เพิ่มมากขึ้นนะครับ ลูกเสาวรสก็เป็นหนึ่ง ในพืช ตระกูล ดูแลสุขภาพนะครับ จำพวก การขับถ่าย ป้องกัน หวัด ดูแลหุ่นนะครับ ก็จะมีวิตามินซีเยอะ รสชาติเขาก็เปรี้ยวอมหวานนะครับ นี่เป็นไม้เศรษฐกิจ อีกอย่างนึงครับเดี๋ยวลุงบุญจะไปผ่าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไปชมกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ลุงบุญก็ผ่ามาแล้วนะครับแต่ไม่ได้เปิดดูนะครับด้านในว่าเป็นอย่างไรมาเปิดดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ก็สรุปว่าด้านในเขาก็ เริ่มสุกแล้วนะครับสุกแล้ว ความจริงตอนที่เขาสุกนะครับ ตอนที่เขาสุกด้านนอกของเขาก็จะมีสีเหลืองคล้ายๆกับเยื่อนะครับ แต่อันนี้ ก็สรุปว่ายังสุก ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่จัดอยู่ใน โซนที่เรียกว่าสุกแล้วนะครับแต่ก็ยังสุกไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าผิวของลูกของเขาก็ยังออกเขียวอยู่นะครับ ถ้าสุกเต็มที่เขาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ครับ ส่วน ที่จะนำไปใช้ในการ ปลูกขยายพันธุ์ก็นี่ครับ เมล็ดนะครับ นำเมล็ดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเป็นเมล็ด ก็เอาเมล็ดไปนะครับ เพาะชำนะครับ ไปคลุก เข้ากับดิน ร่วนปนทรายนะครับดินดำนะครับ ที่มี ดำๆนะครับดินที่มีลักษณะสีดำๆดินเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ก็คลุกเข้ากันแล้วก็ใส่ถุง เพาะชำเอาไว้นะครับ เขาก็จะงอกขึ้นมานะครับ ไม่ต้องรดน้ำจนเยอะเกินไปนะครับ แค่มีความชื้น เมล็ดของเขาก็จะงอกได้ดีนะครับ นี่เป็นการ แนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการปลูกเสาวรสนะครับให้ใช้เมล็ด ในการเพาะ พันธุ์นะครับขยายพันธุ์นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆใช้เมล็ดไปคลุกกับ ดินร่วนปนทรายนะครับไม่ต้อง ใช้น้ำจนแฉะนะครับ เขาแค่ชื้นๆเขาก็จะงอกได้ดีนะครับ เสาวรสก็ เป็นพืชที่ มีผิวของผลนะครับผิวของผลของเขานะครับ จะไม่มีแมลง เข้ามา กัดหรือว่าชัย หรือว่าต่อยลงไปได้นะครับ เขา แข็งแกร่งมากนะครับผิวของเขาเหนียวและแข็งแกร่งมากนะครับ ก็จะไม่มีจำพวก แมลงวันทองเหล่านั้น ที่เป็นศัตรูพืชนะครับแต่ เขาอาจจะมาตอมนะครับแต่ไม่สามารถที่จะ ใช้ ฝัง จำพวก ไข่ลงไปได้นะครับ ไม่สามารถที่จะฝังไข่ลงไปได้ เพราะว่าผิวของเขาก็จะมี ดูแล้วเหมือนกับมีสารเคลือบอยู่นะครับ แข็งมากนะครับแข็งมากดูเหมือนจะมีสารเคลือบอยู่ด้านนอกนะครับผิวของเขาแข็งมาก ก็ ปลูกแล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆฉีดพ่นนะครับ หากถ้าเป็นการปลูก ในเชิงพาณิชย์ก็ ใช้แค่ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนก็จำพวกฮอร์โมนไข่ ที่ลุงบุญได้เคยทำคลิปเอาไว้นะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับจำพวกฮอร์โมนไข่จำพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็ฉีดพ่นจำพวกน้ำกะปิก็มาราดที่โคนต้นเพื่อเร่งราก ให้เขา รากเดินเยอะเขาก็จะแตกกิ่งออกมาเยอะนะครับดูสิครับของลุงบุญ เมื่อแตกกิ่งเยอะเขาก็จะแตกช่อดอกนะครับ เพราะว่าทุกกิ่งนี่ครับเห็นไหมครับ ทุกกิ่งที่เขาแตกออกไปก็จะมีช่อดอกออกมาทั้งนั้นนะครับ ถ้า แตกกิ่งเยอะ ช่อดอกก็เยอะลูกก็จะเยอะนะครับดูผิวดิครับเป็นมันเงางามเลยนะครับ แข็งมากนะครับผิวของเขาแข็งมาก โน่นครับ ผู้ดูแล ก็มักจะหนีไม่พ้น นี่ครับ จากมดแดงครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อลูกต่อดอกของเขานะครับไม่มีผลนะครับ จึงทำให้ เสาวรสของเราอยู่ได้ โดยที่ไม่มีแมลงวันทองเข้ามา ตอมนะครับเพราะว่ามีกลิ่นของมดแดงอยู่นะครับแมลงวันทองเลยไม่กล้าเข้ามา ก็เป็นผลดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นผลพลอยได้เมื่อมีมดแดง เข้ามาอยู่ทำรังก็จะไม่มีแมลงวันทองนะครับ ก็ เป็นการพึ่งธรรมชาติไปโดยที่เราไม่ต้อง ไปดูแลจนมากเกินไปนะครับ ครับนี่ก็เป็น คลิป หนึ่งนะครับที่ลุงบุญ อยากเสนอแนะเพื่อนเพื่อน FC นะครับ หากเพื่อนๆสนใจพืชเศรษฐกิจสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือ เสาวรสนะครับ ราคาดีมากนะครับในท้องตลาด เพราะว่าปัจจุบัน FC ที่รักสุขภาพก็จะมีมากขึ้นนะครับ เสาวรส หากเพื่อนๆปลูกไว้ก็ จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็คลิปนี้ก็ลุงบุญมาแนะนำ เกี่ยวกับ พืช ที่สามารถเสริมรายได้ให้กับเรานะครับ นั่นก็คือเสาวรสนะครับด้านหลังครับ ก็ลุงบุญก็มีอยู่1 กอนะครับ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เยอะนะครับ ตอนนี้ก็คิดไว้ว่าหากมีลูกสุกเพิ่มขึ้นก็จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ทนแล้ง ทนฝนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาลุงบุญยินดี ที่จะรับฟัง คำชี้แนะ ของเพื่อนๆนะครับ ครับอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ กับช่อง YouTube ลุงบุญพาชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ